สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมโดยนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนรอบเก็บตกนี้ได้นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เราชนะ ซึ่งจะได้รับเงินอีก เจ็ดพัน บาทแน่ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ โดยจะมีการเปิดให้ลงในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ พร้อมเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ทันทีในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมทันทีนะครับผม โดยนะครับ เป้าหมายในการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ จะมีประมาณ หนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ โดยกระทรวงการคลังก็จะเตรียมตัวเลขที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสิทธิ์แน่ๆนะครับ เพราะระยะเวลาที่หนึ่งจะมีสิทธิ์คงเหลืออยู่ตั้ง ห้าแสน สิทธิ์นะครับ ส่วนระยะที่สองก็อยู่ในการตรวจสอบว่าคงเหลือเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งล้านสิทธิ์ ส่วนคนไหนครับที่ลงคนละครึ่งรอบเก็บตกไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ ไม่อย่างนั้นสิทธิ์ของท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนรอบเก็บตกรอบวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับ หนึ่งล้านสิทธิ์ ถ้าท่านลง ข้อมูลลงคนละครึ่งในเฟสนี้ได้นะครับ ท่านจะได้เงินรับเงิน สามพันห้าร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมพร้อมกับนะครับ พร้อมกับได้รับสิทธิ์นะครับ ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะอีก สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน โอ้โห สรุปได้สองต่อนะครับ ได้เงินจากคนละครึ่ง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะได้เงินจากเราชนะอีก สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน เป็น เจ็ดพัน บาท รวมทั้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ นี่คือสิทธิ์ที่ท่านจะได้ ฉะนั้นแล้วคนที่จะลงคนละครึ่งเฟส รอบเก็บตกอ่ะ เฟสที่สองรอบเก็บตกนี้ต้องตั้งใจลงนะครับ ลงแล้วก็ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง เพราะจะได้สิทธิ์สองเด้ง ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งรอบเก็บตก แล้วก็ได้รับสิทธิ์เราชนะด้วยนะครับ ผมนี่คือข้อมูลนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ถ้ามีข่าวข่าวคืบหน้าประการใด ผมจะรีบนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบ แน่อย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ